GoGraph Podcast วันนี้พบกับ Go หนึ่งศูนย์หนึ่ง China ซีรีส์ปูพื้นฐานสำหรับคนอยากเที่ยวจีนด้วยตัวเองค่ะ ใครไปเที่ยวจีนด้วยตัวเองนะคะ ก็จะรู้ว่าจีนเนี่ยเขาเหมือนมีจักรวาลแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างคือจะไม่เหมือนกับแบบที่พวกเราเคยคุ้นเคยเลย
ใช่ เพราะฉะนั้น อี พี แรกของเราค่ะ เลยจะมาแนะนำเป็น หก แอปที่ต้องมีก่อนไปเที่ยวจีน
ค่ะ แล้วก็มาเริ่มที่แอปแรกเนาะ แอปนี้เราจะชื่อว่า Alipay ค่ะ เรียกว่าเป็นแอปหนึ่งในดวงใจของเราเลยที่แบบไปทำอะไรก็ต้องใช้แอป Alipay แน่นอน แล้วก็เรียกว่าเป็น Ultra App เพราะว่ามันจะต้องทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นจ่ายเงิน ขึ้น metro หรือเรียกแท็กซี่ ทุกสิ่งเราคืออยู่ในนี้หมดเลยนะคะ แล้วอีกจริงๆอ่ะ ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวด้วยตัวเอง หรือจะไปทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแอปเนี้ยก็ยังสำคัญกับทุกคนที่จะไปเที่ยวนะคะ
อืม นอกจากจ่ายเงินมันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้แบบสั่งเมนูอาหารได้ด้วย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้คืออีกอันนึงที่สำคัญแล้วก็ว้าวมากๆที่เราแบบเพิ่งเคยเรียนรู้มาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันก็ทำแบบนี้ได้นะคะ
อืม
แล้วก็อ่าจากเหตุการณ์หนึ่งที่เราเคยได้ใช้อ่ะคือบางทีพอเราไปเที่ยวด้วยตัวเองใช่ไหมมันก็จะต้องมีการแบบสแกน
อืม
คิว อาร์ code ซึ่งบางเคสอ่ะเวลาเราไปร้าน local เนาะเราก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ ของร้านแล้วเราก็จ่ายตังค์ใช่ไหมก็เหมือนเราใช้แอปโอนปกติ
อืม
แต่อีกเคสหนึ่งที่เราเพิ่งเคยเจอจาก Alipay อะค่ะมันคือเหมือนกับว่าเวลาเราไปกินร้านที่มันอาจจะมีความเป็น chain เป็นระบบนิดนึง
อืม
มันจะกลายเป็นว่าเราอ่ะเปิด คิว อาร์ code ของตัวเองเว้ยแล้วก็ให้เขาสแกน
อืม อ่าใช่ใช่หลายคนอาจจะสับสนมาก คือบางทีแบบเราไปหน้าร้านแล้วเราแบบเขาก็จะเขาจะรอเราเรารอเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่ใช่ใช่
จุดสังเกตของวิวอะคือแบบส่วนใหญ่ร้านพวกเนี้ยเขาจะมีเครื่องที่มันเหมือนหน้าตาเหมือนกล้องวงจรปิดเหรออะไรอย่างเงี้ยเออเป็นพี
อ่า พีโอเอสอ่าระบบจ่ายเงิน
โอ เอส วางไว้อยู่หน้าแล้วอ๋อโอเคอันนี้น่าจะใช้สแกนได้เป็นประมาณนั้นค่ะ ก็จะวิธีการใช้งานสแกนแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวรอติดตามได้แล้วอาจจะมีมาสอนวิธีใช้งานทุกแบบเลยของ Alipay
อ่าใช่เพราะฉะนั้นคอมเมนต์เข้ามานะคะ
อืมได้ค่ะ ต่อไปแอปที่สอง
อือฮึ
ก็คือ Dianping ค่ะ Dianping เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแอป Wongnai ของเวอร์ชันจีนเออแต่แบบมันจะอลังการกว่ามากมันจะยิ่งใหญ่กว่ามากก็คือหลักๆอ่ะคือเขาเอาไว้สำหรับรีวิวสถานที่ต่างๆว่าจะเป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารคาเฟ่ทุกอย่างแล้วก็สามารถใช้แบบเก็บโค้ดคูปองส่วนลดพวกนี้ได้ด้วยเออแต่ในฐานะของเราที่เป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ
อ่า ยังไงคะ อือฮึ อืม ที่อ่านจีนไม่ออก
เออที่อ่านจีนไม่ออกแล้วก็แบบโค้ดคูปองก็ไม่รู้ว่าจะใช้จริงไหมอะไรเงี้ยเราอะเอาไว้ใช้สำหรับหาสถานที่ท่องเที่ยวเออสมมุติว่าเหมือนแบบเราอะอยากไปที่นี่แล้วเหมือนไปสวนพฤกษศาสตร์แล้วเราอยากรู้ว่าฤดูกาลเนี่ยสวนพฤกษศาสตร์อะมันมีต้นไม้อะไรวะจริงๆอะไรเงี้ยวิวก็จะใช้ไปสำหรับดูรีวิวว่าแบบเฮ้ยตอนเนี้ยเขาจะมีคนรีวิวแบบแบบคือยิ่งที่ไหนที่ใหญ่มากค่ะรีวิวอะมันจะมารวดเร็วมากๆแบบหนึ่งนาทีสองนาทีที่แล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ่า เออ อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคนจีนแม่งชอบรีวิวมากคนจีน
เขาแบบภาพตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคในการใช้หาที่ท่องเที่ยว
อ่า
อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือเอาไว้ใช้สำหรับแบบหา location
อ่าหาชื่อใช่ไหม
หาชื่อ location เพราะว่า
อืม
มันจะเป็นปัญหาใหญ่มากในการไปเที่ยวจีนด้วยตัวเองของเราถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า
จริงค่ะ
location มันชื่ออะไรอะเออเพราะว่าต่อให้
จริง
Amap search ภาษาอังกฤษได้อะชื่อมันก็ไม่ตรงคือหมายถึงว่าเหมือนแบบชื่อมันจะมีหลายมันจะมีแยกย่อยเยอะมากอะไรเงี้ย
เออ ก็คือแปลว่าเราสามารถก๊อปชื่อภาษาจีนจาก Dianping แล้วก็เอาไป
ใช่
paste ใน Amap ได้เลย
ใช่ใช่ใช่หรือจริงๆเรา
โอเค
Dianping มันสามารถลิงก์ไปที่ Amap ได้เลยด้วยเดี๋ยววิวลองทำให้ดูอ่ะ
อ่าใครอยากรู้คอมเมนต์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำวิธี
ใช่
how to ให้ดูอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะอ่ะ
อ่ะ แล้วก็ต่อไปแอปที่สามค่ะ เราก็จะเรียกแอปนี้ว่า WeChat เนอะ
อืม
เรียกว่ามันเหมือนเป็นร่างสองของ LINE แล้วกันเนอะเพราะหลักๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่า
อืม
LINE ก็เอาไว้แชท communicate กัน ซึ่งเหตุการณ์ที่เราจะได้ใช้กับของ LINE มันก็คือเช่นแชทกับคนรถคนอ่าโรงแรม หรือว่าร้านอาหารบางทีที่มันจะต้องมีการจองแล้วแบบ เดี๋ยวฉันจะไปกี่โมง ฉันจะ
อืม
late นะเดี๋ยวเจอกันตรงนั้นตรงนี้ อันนี้ก็จะสำคัญมากๆในการคุยกันกับคน local เนอะแต่อีกอันนึงที่เราว้าวมากๆแล้วเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันจากเพื่อนคนจีนเนอะคือเขาบอกว่ามันสามารถที่จะ
อืม ใช่
pre order เมนูบางอย่างได้อย่างวิวเคยสังเกตไหมที่แบบเราไปร้านชานมกันใช่ไหม
อืม เออ และใช่
แล้วเหมือนกับว่าแทนที่เขาจะต้องมานั่งแบบสแกนเมนูแล้วกดเหมือนกับเราอ่ะเขาสามารถสั่งมาก่อนที่จะมาถึงหน้าร้านมาถึงเขาแค่แบบเนาะโชว์คิว
เออโชว์ให้ดูเออใช่
อาร์ เออแล้วเขาก็ได้รับออเดอร์เลย เราก็เลยสงสัยกัน เราก็เลยไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยแบบนี้เขาสั่งกันยังไง อันนี้ก็เลยเป็นอีกอันที่มันเจ๋งมากๆสำหรับ
อืม
WeChat ที่นอกจากดูเมนูได้ยังสั่ง pre-order ได้อีก
อืมแต่ข้อเสียของ WeChat คือสมัครยาก
อ่ะ จริงจริงยากมากๆ
อืม
คือมันจะต้องมีการ verify หลายสิ่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะหาทำ how to ให้ดูอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปของเรานะคะ
อืม อีกแอปหนึ่งก็คือ Google Translate
อืม
Google Translate นี่เหมือนเหมือนจะไม่สำคัญเนาะมันดูเป็นแอปที่อยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอพอไปประเทศจีนอะกลายเป็นแอปที่สำคัญอันดับต้นๆเลยอะสำหรับเราอะคือแบบต่อให้เป็นเมืองใหญ่มากๆคนจีนส่วนใหญ่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลยอะค่ะแล้วเหมือนกับว่าเขาอะอาจจะฟังเรารู้เรื่องนะแบบเราพูดภาษาอังกฤษใส่เขาอะแต่เขาอยากตอบภาษาจีนกลับมาอยู่ดีอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแบบเราอะต้องใช้
จริง จริงค่ะ จริง
Google Translate เป็นหลักเลยในการแบบสื่อสารกับเขาอะค่ะซึ่งฟังก์ชันเออ
มันก็จะมีสองฟังก์ชันใช่ไหม
มันจะมีสองฟังก์ชันหลักๆที่เราใช้งานก็คืออันแรกก็คือเหมือนแบบเป็นฟังก์ชัน
อือฮึ
voice แหละเอาไว้แบบแบบคุยกันเหมือนกับว่าสมมติว่าเราพูดไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็อ่ะกด
อ่า
voice ไว้เลยแล้วรอเขาตอบกลับมาเป็นสื่อสารแบบแทบจะ
เออ
real time เป็นแบบนั้นไปเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือฟังก์ชันฟังก์ชันถ่ายรูปซึ่งถ่ายรูปแบบมันไม่ใช่ถ่ายรูปแบบแค่ translate เฉยๆนะ
อ่าฮะ
มันสำคัญมากเวลาเราไปกินข้าวร้านอาหาร local
จริง
อ่าพี่มิ้นมีประสบการณ์ในร้านอาหาร local
ประสบการณ์ตรงเลยค่ะ เพราะว่าอย่างเวลาที่เราสั่งอาหาร local มันเหมือนกับว่าเราก็พยายามจะพูดสื่อสารใช่ไหมไก่หมูเป็ดอะไรก็ว่ากันไป
อืม
แต่พอตอนที่เขามาคิดตังค์อ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราไม่มีหลักฐานว่าเมนูที่เราสั่งอ่ะมันคือเมนูนี้ที่อยู่บนกำแพงของร้านเขาและคือราคานี้ เพราะฉะนั้นเราแนะนำเลยว่าเวลาสั่งลุกขึ้นไปเลยค่ะแล้วก็ไปชี้ที่กำแพงว่าฉันเอาเมนูนี้นะราคาเท่านี้หนึ่งอีเกอร์อะไรเงี้ยมุกนี้ที่จะใช้ประจำเนาะ
อืม อืม อืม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 
มันจะทำให้เหมือนกับเรามี reference ว่าราคาที่เราจะต้องจ่ายอะค่ะมันคือเท่าไหร่ เพราะบางทีอะพอร้าน
ใช่
local อะเขาก็จะชอบใช้มุกว่าเฮ้ย ราคาที่เราสั่งอ่ะมันคืออันนี้แต่สิ่งที่เขาทำให้เราอ่ะมันคือใหญ่กว่านั้นมันต้าเนาะแปลว่าใหญ่ก็คือเหมือนเขาเบิ้ลราคาขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ใหญ่แต่เราก็จะไม่ก็ฉันสั่งราคานี้ไง
อ่าอ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากๆ
ใช่
แต่มีอันนึงอยากถามวิวว่าวิวคิดว่าเราเปิดจากจีนแปลอังกฤษหรือจีนแปลไทยอันไหน work กว่ากัน
วิวอะถ้า Google Translate นะวิวรู้สึกว่าไทยอะแปลไปเป็นจีนอะ
อืม
work กว่าเออเพราะด้วยความที่เหมือนกับว่าวิวคิดว่าภาษามันน่าจะใกล้กันอืมเป็นแบบนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าในแง่ของรูปประโยค
ใช่ในแง่ของรูปประโยคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะแอปที่เขาจะใช้แปลมาที่ไทยอะมันจะเป็นแอปไป่ตู้ Translate ซึ่งวิวรู้สึกว่าไป่ตู้อะเขาไม่ค่อยตรงว่ะแบบไม่รู้คิดไปเองไหมอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอะวิวอะเลยจะเหมือนแบบดูเลยจะบังคับนิดนึงให้เขาแบบใช้ใช้
เออ อ่า เออจริงจริงจริง เออ
Google Translate คุยกับหนูเถอะค่ะเอออะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบเป็นไทยจีนไปเลย
กับเราใช้แอปเราเถอะค่ะอะไรเงี้ย ไทยจีนจีนไทยก็คือจะไม่ค่อยใช้อังกฤษเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแอปต่อไปก็คือ
Amap ค่ะ ซึ่ง Amap เนี่ยจริงๆมันก็คือเหมือน Google Map นั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า
อืม
Google Map เนี่ยจักรวาลฝรั่งเนาะ มันก็จะไม่ work ในจักรวาลจีนค่ะ
อืม
เขาก็จะใช้ Amap เป็นของตัวเอง ซึ่งข้อดีเลยมันก็คือเราสามารถที่จะหาอะไรที่มันเอาชื่อก๊อปมาจาก Dianping หรือเมื่อกี้ที่วิวเล่าเนาะ
อืม
แล้วเอามาใส่มันก็จะค่อนข้างเป๊ะกว่ามากๆ แต่มันจะมีข้อเสียนิดนึงคือด้วยความที่เราอ่ะไม่ใช่คน
อืม
local แล้วเราไม่ได้สามารถ register อ่าสิ่งเหล่านี้เป็นเบอร์โทรศัพท์เราได้เนาะ
ใช่
มันก็เลยทำให้เราอาจจะไม่สามารถ save location ต่างๆค่ะเก็บไว้เป็นแบบ
อืม
my favorite ได้เหมือนใน Google
อืม
เนาะแต่ข้อดีก็คือมันแม่นกว่าแหละ
ใช
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องระวังมากๆคือเวลาเรา
่
search ชื่อนี้แล้วอ่ะมันอาจจะมีหลายสาขาทั่วประเทศทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังดีๆว่าสิ่งที่เราจะไปมันคือไหนเพราะพวกเราก็พลาดมาแล้วค่ะ
เออ ใช่บางทีแบบไปผิดสาขาอะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนแบบไปสวนสาธารณะอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางทีเหมือนแบบไปผิดประตูเอออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบโหเรื่องใหญ่อยู่ประมาณนึงเหมือนกันค่ะอ่ะต่อไปก็จะเป็น
จริง เออ ประตูอีกเออ จริง แอปที่หก
แอปที่หกละแอปสุดท้ายก็คือเซียวหงซูอันเนี้ยมันคือเหมือนแบบเป็นโซเชียลมีเดียของจีนเออคนที่พิบเก๋ๆเขาใช้กันก็คือเหมือนแบบมันจะมีความเป็นเหมือน Pinterest ผสม Instagram เลยค่ะเหมือนเขาอะเป็นรูปสวยๆให้เราดูว่าเอ้ยตอนเนี้ยประเทศจีนเขากำลังฮิตอะไรกันเออแบบพวกสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารอะไรเงี้ยคือมีครบทุกอย่างแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเซียวหงซูก็คือมันสามารถใช้เป็นภาษาอังกฤษได้อ่าแล้วก็เหมือนแบบ
อ่า ค่ะ อือฮึ อ่ากด translate ได้เลย
กด translate ในตัวแอปได้เลยใช่แล้วก็ก๊อปข้อความได้ด้วยเออ Dianping ก๊อปข้อความไม่ได้สมมติว่าแบบเราอยากจะรู้แบบเอ้ยข้อความนี้แบบแบบเอาข้อมูลนี้มาเก็บไว้อะไรเงี้ยทำไม่ได้แต่เสี่ยวหงซูอะทำได้แล้วก็
แอปได้เลย อ่า เออ เออ ก็สามารถก๊อปแล้วก็ไปใส่ Amap ได้อีกทีเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่หรือว่าก๊อปไว้เหมือนแบบสมมติว่าเรากลัวใช้เน็ตเยอะอะไรเงี้ยเออเราก็ก๊อปไว้เหมือนแบบเป็นแบบเอ้ยก๊อปไว้เป็นออฟไลน์เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนอะไรเงี้ยได้ค่ะแต่ว่าข้อเสียใหญ่มากของเสี่ยวหงซูภาพมันปลอมเยอะมากพี่มินมันแบบเออภาพมันปลอมเยอะคือเขาบอกว่าแบบเสี่ยวหงซูอ่ะมันคือภาพ
อ๋อ เก็บข้อมูลไว้ก่อน เวอร์มากใช่ปะ
เอ ไอ อ่ะจะเยอะมากแล้วเขาแล้วเขาจะไม่เออเขาจะไม่ใช่
หัวใจ
เอ ไอ ที่แบบ gen ขึ้นมาใหม่นะสมมติว่าแบบอ่ะไปไปศรีดารุณีแล้วแบบอุ๊ยฉันอยากที่จะเติมดอกไม้ให้ศรีดารุณีดูสดใสจังเลยใช่เขาจะไปใส่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนไปเที่ยวก็รู้สึกแบบอุ้ยเดี๋ยวต้องไปเจอดอกไม้นี้แน่เลยเออสรุปไม่มีจริงจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบต้องระวังไว้คือนอกจากจะเรื่อง
อืม อ่ะ เออ ฉันคาดหวังนะเออ
เอ ไอ ก็คือเรื่องแบบการแต่งภาพอะคือคนจีน ทักษะแต่งภาพเขาแบบเออเขาเวอร์มากอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะแบบลบคนนั่นนู่นนี่มันก็จะสวยเป็นพิเศษแหละอืมเพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบอาจจะต้องระวังภาพจากเสี่ยวหงชูแล้วก็ถ้าเป็นวิวอ่ะจะใช้วิธีไปดู
เชี่ยวชาญมาก
Dianping เออไปดูรีใช่ไป
อ๋อไป recheck อีกที
recheck อีกทีในรีวิว Dianping เพราะ Dianping ส่วนใหญ่จะเป็นคนทั่วไปแบบมารีวิวแบบ real ๆเลยว่าแบบตอนนี้ฉันฉันมาเที่ยวที่นี่ตอนนี้เป็นยังไงเออแล้วเตี้ยนปิงอ่ะด้วยความที่มันใหญ่มากค่ะมันแบบบางสถานที่อ่ะเขารีวิวกันเหมือนแบบหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีอ่ะมันจะมีข้อมูล
ไปเป็นยังไงอ่า
ใหม่
real time สุด
real time สุดๆภาพใหม่มากๆอะไรเงี้ยให้เราดูประมาณนี้หกแอป
ๆโอเคค่ะงั้นก็นี่ก็จะเป็น
อืม
หก แอปทั้งหมดที่เราคิดว่าสำคัญมากๆ แล้วก็ควรจะมีก่อนไปเที่ยวจีนนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแอปอะไรอยากจะมาป้ายยาแนะนำพวกเราหรือว่าอยากให้เรารีวิวแอปไหน ก็ฝากคอมเมนต์มาข้างใต้นี้เลยนะคะ
สุดท้ายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง GoGraphJourney แล้วก็เรายังมีเพจ GoGraph China ทั้งใน Facebook ไอจี
อ่า
แล้วก็ TikTok ใครอยากรู้ว่าแบบเอ้ยจีนเดี๋ยวนี้เขามันไปฮิตไปถึงไหนหรือว่าอยากได้ข้อมูลเที่ยวจีนที่แบบเอ้ยมีความลึกขึ้นมาหน่อยเออเหมือนแบบเอ้ยได้มีประสบการณ์จริงนะอะไรเงี้ยก็ติดตามไว้ได้ค่ะ
อ่า ฝากติดตามด้วยค่ะ
ได้บ๊ายบาย